หนึ่ง สวัสดีทุกคนตอนนี้ก็จบทริปเรียบร้อยหมดแล้ว ก็อยากเราสองคนก็อนุโมทนาบุญให้ทุกคนนะ ที่ดูคลิปนี้ของเราสองคนนะป้อมเนาะ
ค่ะ งานเนี่ย สำเร็จลุล่วงลงได้เนี่ยนะ โดยการนิมนต์พระเนี่ยก็เกือบร้อยรูปเนี่ยภายในวันเดียวเนี่ย แล้วท่านทุกองค์ก็พร้อมเพรียงกันที่จะมาช่วยสวดมนต์ให้กับหลวงปู่เพื่อต่ออายุให้หลวงปู่ และเราก็ได้มีพิธีอ่ะเอ่อถวายพานให้ท่านเนี่ยเพื่อขอต่ออายุท่านไปอีกนานๆ ท่านก็รับปาก แล้วท่านก็ยังบอกว่าถ้าท่านอยู่แล้วเนี่ยพวกลูกศิษย์ก็ต้องอยู่ด้วยไม่งั้นใครจะใส่บาตรเราใช่ไหมคะ
ใช่แล้วก็คือช็อตตอนที่อาป้อมถวายพวกเราก็ไม่มีรูปมาให้ดูเนาะเพราะว่ามันเป็น
มันฉุกละหุกมากอ่ะ
เหมือนสด ใช่ แต่ว่าทุกคนน้ำตาคลอกันหมดเลยลูกศิษย์
เออปิติมากค่ะ
ใช่ แล้วเราก็จบทริปนี้เนาะ
อนุโมทนาบุญทุกท่านค่ะ
ทุกคนนะที่ดูคลิปนี้ของเราสองคนนะคะบ๊ายบายค่ะ
ค่ะ ค่ะ